อีกด้านหนึ่งคือ ถ้าคุณต้องไปจับใครอะ ไปหยุดใครเนี่ย ให้คุณรู้ไว้ว่าการไปจับมือเขาเนี่ย เอาเขาไม่อยู่นะ เออ ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือจะเด็ก มันสะบัดมันดิ้นสุดแรงยังไงมันก็หลุด เพราะฉะนั้นถ้าต้องไปสต็อปใครสักคนหนึ่งอะ ไปหยุดกับมือเนี่ยไม่อยู่ ด้วยวิธีจับนะ แต่ถ้าไปกอดทั้งแขน อาจจะอาจจะได้บ้าง แต่มันก็มีวิธีรอดอยู่ดีแหละ นะครับ อย่างที่สอง โดนคนล็อก โดนคนรวบ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเตลิด ง้างไว้ก่อน ยังไงก็รอด ยังไงก็รอด แต่เราก็จะเห็นนะ ว่ามันจะมีหมุนแล้วรอด กับหมุนแล้วไม่รอดนะ คือผิดทางก็ตายเลย หมุนผิดทางโดยเฉพาะวันนี้ผิดบ่อย หมุนผิดทางนี่โอกาสตายสูง หมุนถูกทางคุณโอกาสรอดคุณมี นะ สอนเด็ก ก็สำคัญ เพราะเด็กเนี่ย ต้องสอนแบบสอนเหมือนเล่น พอสอนเหมือนเล่นปั๊บเขาเขาก็จะจำเป็น สัญชาตญาณ ต่อไปพ่อก็จะจับเขาไม่อยู่ละ จับลูกลูกหมุน จับลูกลูกหมุนอยู่ แต่จริงสอนเด็กมีมีประโยชน์ครับ เพราะผมเคยเจอเด็กที่ชอบเขาบอกว่าไปโรงเรียนแล้วเจอบิ๊กกายเจอเด็กตัวใหญ่แกล้ง แม่เขาเลยพามาเรียนเนี่ยก็มีอยู่ แต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยได้สอนละ กับเด็กสอนผู้ใหญ่มากกว่าว่ามันสอนง่ายดี ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ